สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamYa Channel นะฮะ ก็อ่านข่าวนี้แล้วก็ค่อนข้างดีใจกับคนที่สั่งจอง moderna ไปหน่อยนะฮะ ส่วนผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะฮะ ก็มาดูเนื้อข่าวกันเลยนะ แสดงความยินดีว่ามันอาจจะมี เห็นแสงรำไรแล้วแหละว่าจะได้ในเร็วนี้นะฮะ องค์การเภสัชฮะเผยนะฮะ บริษัทซิลิก แจ้งส่งมอบวัคซีน moderna นะฮะล็อตแรกกลางตุลานี้นะฮะ ทยอยส่งมอบสัปดาห์ละ สามแสนกว่าโดสนะ วันนี้นะฮะวันที่ สิบสี่ กันยานะฮะ องค์การเภสัชจัดประชุมติดตามความคืบหน้าการส่งมอบวัคซีน moderna ร่วมกับบริษัทซิลิกนะฮะ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายและนำเข้าวัคซีน moderna และสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะฮะเขาก็ประชุมกันนะ โดยบริษัทซิลิกได้แจ้งความคืบหน้าว่าด้วยกฎเกณฑ์การส่งมอบที่ต้องดำเนินตามแนวทางของบริษัทผู้ผลิตต่างชาตินะ ก็บริษัทผู้ผลิตต่างชาติเป็นคนคุมเกมนะฮะ และเป็นแนวทางเดียวกันกับทุกประเทศที่สั่งซื้อวัคซีน moderna ซึ่งในปัจจุบันนะ มีความต้องการเป็นจำนวนมากนะ โดยวัคซีน moderna จำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย ล้านโดสนะฮะ โอ้ ล้านเก้าแสนนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ผู้ผลิตจะสามารถส่งมอบล็อตแรกถึงประเทศไทย ประมาณกลางตุลานี้นะฮะ และทยอยส่งมอบสัปดาห์ละกว่า สามแสน โดสนะฮะ ต่อเนื่องทุกสัปดาห์จนครบ ในไตรมาสที่ สี่ ปี หกสี่ ส่วนที่เหลืออีกประมาณ สาม ล้านโดส อืม อีกกว่า สาม ล้านโดส อืม อ่านแล้วงงเนาะ เออ สาม ล้านโดสนะฮะ บริษัทจะเร่งส่งมอบ อ๋อ มันก็อยู่อีกสัญญาสัญญาหนึ่งนะฮะ อีก สาม ล้านโดสจะส่งมอบ ทยอยส่งมอบจนจบดีลไม่เกินมีนา ปี สองห้าหกห้า นะครับ ทั้งนี้ ในแต่ละครั้งที่ส่งมอบบริษัทซิลิกจะส่งวัคซีนให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะ เพื่อตรวจสอบคุณภาพ ตามกระบวนการโดยใช้เวลาอีกประมาณ สามถึงห้า วันก่อนกระจายวัคซีนไปยังโรงพยาบาลเอกชนต่อไปนะครับ อืม ก็นำเข้ามาปุ๊บ เขาจะให้กรมวิทย์การแพทย์กรมวิทย์เนาะเขาตรวจสอบคุณภาพอีก สามถึงห้า วันถึงจะกระจายไปยังโรงพยาบาลเอกชนนะ ขนส่งเดี๋ยวนี้ก็เร็วนะวันสองวันน่าจะถึงทั่วนะฮะ แต่ตรวจสอบ สามถึงห้า วันเลยนะฮะ ให้กรมวิทย์ตรวจสอบ ในส่วนของการจัดสรรจำนวนวัคซีนที่บริษัทซิลิกนำเข้าแต่ละครั้ง องค์การเภสัชจะจัดสรรตามสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของยอดโควต้าที่มีการจองเข้ามาเป็นหลัก นะฮะ ทั้งในส่วนของเอกชนก็ตาม ในสภากาชาดไทยก็ตาม โดยจะแจ้งให้โรงพยาบาลเอกชนเหล่านั้นทราบล่วงหน้านะฮะ เพื่อให้โรงพยาบาล เตรียมที่เตรียมทางกำหนดเวลาให้ผู้ที่จองนะต่อไป บริษัทซิลิกยังได้ยืนยันว่าการดำเนินงานร่วมกับองค์การเภสัชและสมาคมโรงพยาบาลเอกชนในการนำเข้าและส่งมอบวัคซีน moderna นับเป็นพันธสัญญา แรกในประเทศไทย ดังนั้นกำหนดการส่งมอบจึงเป็นไปตามลำดับการสั่งซื้อกับผู้ผลิต เขาภาษาอังกฤษเขาว่า first come first serve นะฮะ โรงพยาบาลเอกชนจึงมั่นใจได้ว่าจะมีวัคซีนฉีดให้กับผู้ที่สั่งจองตามกำหนดการแน่นอน โอ้ผู้ที่จองส่วนใหญ่อาจจะไม่สูญเงินเปล่านะฮะ นะฮะ องค์การเภสัชและสมาคมโรงพยาบาลเอกชนได้ติดตามความคืบหน้าการนำเข้าวัคซีนจากบริษัทซิลิกอย่างต่อเนื่องและหลังจากนี้จะได้กระชับการติดตามได้มากขึ้นนะฮะ จากเวลาการส่งมอบที่ใกล้กระชั้นชิดเข้ามานะฮะซึ่งมีรายละเอียดที่ต้องดำเนินการในกระบวนการอีกหลายอย่างอีกทั้งยังได้พยายามเร่งรัดให้บริษัทซิลิกส่งมอบวัคซีนทางเลือก มาให้กับประชาชนไทยให้เร็วที่สุดนะฮะ โดยบริษัทซิลิกเนี่ยจะรายงานความคืบหน้าให้กับองค์การเภสัชและสมาคมโรงพยาบาลเอกชนทราบต่อเนื่องนะฮะเพื่อจะได้แจ้งความคืบหน้าต่อไปเรื่องขอบคุณเรื่องจาก The Standard Team นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับกด subscribe กดกระดิ่งก็ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยขอบคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ